เส้นทางการบินเส้นทางการบินเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเนาะ ที่ใช้ในการตัดสินใจแน่นอนมีเส้นทางการบินบินไปที่เมืองที่เราต้องการบินตรงแบบนี้ก็สามารถทำได้ Member สมาชิกต่างๆบางคนนั่งการบินไทยอย่างเดียวถามว่าทำไมนั่งการบินไทยอย่างเดียวเพราะว่าเก็บสะสมแต้มสะสมไมล์แบบนี้นี่คือลักษณะหรือหลายๆสายการบินเอาเรื่องของ In-flight Entertainment เอาเรื่องของ First Class เอาเรื่องของความสะดวกสบายมาเป็นปัจจัยในการแข่งขันเอาเรื่องของ Luxury ราคาแพง เราก็พบว่าหลังๆสายการบินก็เริ่มรู้ว่าพอมีโซเชียลมีเดียเนี่ยคนชอบอวดเนี่ยก็เอา ทำเรื่องของ First Class Business Class ให้มัน Luxury มากขึ้นให้มันดีมากขึ้นแล้วก็เชิญเขาเชิญนะคนที่เป็นบล็อกเกอร์ต่างๆเนี่ยไปนั่ง เพื่อรีวิว First Class Singapore Airlines รีวิว First Class ของ Cathay ของอาหรับอิมิเรตส์แล้วก็เอาลงบล็อกที่คนติดตามเยอะๆเพื่อให้เกิดแรงกระตุ้นว่าเฮ้ยมันดีเว้ยมันเจ๋งเว้ยก็ใช้เรื่องของความ Luxury มาเป็นปัจจัยในการขายเนาะนี่คือลักษณะของมีจริงๆมีปัจจัยอีกหลายอย่างและอาหารก็มีที่นั่งก็มีนะครับเรื่องของการเป็นสมาชิกก็มีแบบนี้นะครับ ทีนี้ในการแข่งขันของธุรกิจการบินก็จะมีเรื่องของการวางแผนกลยุทธ์หรือการสร้างกลยุทธ์ของธุรกิจการบินขึ้นมาเพื่อให้กระบวนการบินหรือการแข่งขันในธุรกิจการบินเนี่ยมันสามารถเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพในขั้นตอนการวางแผนในการกำหนดกลยุทธ์หรือในการสร้างกลยุทธ์ทางการแข่งขันของธุรกิจการบินมันก็จะมีขั้นตอนต่อไปนี้ครับขั้นตอนที่1คือเราต้องวิเคราะห์สถานการณ์ของธุรกิจของตนเองก่อนวิเคราะห์ตัวเองก่อนวิเคราะห์สภาพของธุรกิจตัวเอง อธิบายเพิ่มเติมครับผมทำงานที่บางกอกแอร์เวย์แล้วก็ผมชื่นชอบคุณหมอประเสริฐนะแกเป็นนักธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์เยี่ยมยอดมากตอนนี้แกกินรวบหมดแล้วโรงพยาบาลน่ะธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนกินรวบหมดแล้ว DBMS เนี่ยเวลาทำสายการบินเนี่ยแกบอกว่าแกไม่ไปแข่งขันกับชาวบ้าน แกบอกว่าแกวาง target group ของแกเป็นสายการบินขนาดเล็ก แล้วแกก็ไม่ตั้งชื่อว่า Regional Airline ด้วยแกตั้งชื่อตัวเองว่า Boutique Airline บอกเป็นสายการบินขนาดเล็กที่มันแบบสวยงามเท่เจ๋งแบบเนี้ยเขาบอกเขาไม่ทำ low cost airline ไม่ทำ full service เขาทำ Boutique Airline กำหนดสถานการณ์ธุรกิจของตัวเองถ้าคุณจะเปิด low cost airline คุณแข่งกับชาวบ้านเขาได้ไหมเปิด full service แข่งกับชาวบ้านเขาได้ไหมเปิดสายการบินขนาดเล็กแข่งกับชาวบ้านเขาได้ไหมวิเคราะห์สภาพตัวเองมีเงินหมุนเวียนเยอะไหมอันที่สองวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางธุรกิจก่อนว่าลูกค้าต้องการอะไรจะเปิดธุรกิจสายการบินดูซิว่าลูกค้าต้องการอะไรบินระยะใกล้ๆลูกค้าต้องการอะไรที่ low cost airline มันประสบความสำเร็จเพราะตัวที่สองเนี่ยครับ ดูเรื่องของสภาพแวดล้อมสมัยก่อนบินไปอุดรเสียตังค์ 2,500 ไปกลับ 5,000 เที่ยวเดียว 2,000 กว่าบาท โอ้โหแพงมากเทียบกับรถทัวร์เทียบกับรถไฟแพงเยอะอ่ะนั่งการบินไทยการบินไทยให้อาหารแพ็คหนึ่งเป็นกล่องๆนะกินบนเครื่องไม่ทันหรอกเพราะระยะเวลามันสั้นมากก็ให้คนส่วนใหญ่ก็ take home ธุรกิจ low cost airline ก็มองเห็นว่าเฮ้ยไอการบินระยะใกล้ๆเนี่ยเวลาคุณให้อาหารให้ snack ให้ของกินไปคนไม่กินอ่ะคนเอาเก็บอ่ะไม่ต้องให้ดีกว่าแล้วลดราคาดีกว่าทำราคาให้มันต่ำวิเคราะห์สภาพแวดล้อมวิเคราะห์ความต้องการแต่ในขณะที่เป็น long hour flight ระยะทางการบินไกลๆเฮ้ยตัวนี้คุณต้องให้นะไม่งั้นลูกค้าโวยวายนะไม่งั้นไม่รู้เขาจะกินอะไรนะไม่งั้นต้องหงุดหงิดนะประทับไม่มีความประทับใจนั่นคือลักษณะอันต่อมาครับกำหนดเป้าหมายวิเคราะห์ตัวเองวิเคราะห์สภาพแวดล้อมนะครับไอ้สองตัวแรกนะผมเข้าใจว่าคุณคงคุ้นเคยกับสิ่งที่เราเรียกกันว่า SWOT แล้วล่ะคุณคุ้น SWOT ไหม SWOT ก็จะมีวิเคราะห์ตัวเองนะสองตัวแรกแล้วก็วิเคราะห์สภาพแวดล้อมตัวต่อมาครับกำหนดเป้าหมายของธุรกิจการบินว่าเราต้องการเป็นสายการบินประเภทไหนในอนาคตข้างหน้าจะขยายเป็นไปในทิศทางไหนกำหนดเป้าหมายของธุรกิจก่อนนกแอร์บอกว่าเขาอยากจะเป็น premium low cost พยายามทำเรื่องของการบริการเพิ่มเติมขึ้นนกแอร์ก็ตามที่บอกครับบอกว่าเฮ้ยการบริการที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยขนมที่เขาให้มาน้ำดื่มขวดเล็กๆที่ให้มา ผู้โดยสารบินเพราะขนมไหมผู้โดยสารบินเพราะน้ำดื่มไหมหรือผู้โดยสารบินเพราะอะไรในขณะที่แอร์เอเชียบอกว่าเขาพยายามกลายเป็นสายการบินที่ตรงเวลามากที่สุดมีอุบัติเหตุน้อยที่สุดถึงตรงเวลามากที่สุด delay น้อยที่สุด นกแอร์ไปร่วมมือกับสกู๊ตแอร์ครับเขาไม่สามารถบินตรงไปญี่ปุ่นได้ก็ไปจับมือกับสกู๊ตของสิงคโปร์แล้วก็เปิดเส้นทางกรุงญี่ปุ่นกรุงเทพแล้วก็สิงคโปร์บินประหลาดเหมือนกันครับเขาบอกอาจจะ โทษทีจากสิงคโปร์มากรุงเทพก่อนแล้วก็จากกรุงเทพก็ไปญี่ปุ่นขากลับก็เหมือนกันญี่ปุ่นมากรุงเทพแล้วก็ไปสิงคโปร์นั่นคือลักษณะของสกู๊ตแอร์ สกู๊ตแอร์มีปัญหาทุกอย่างดีหมดเลยมีปัญหาอยู่ข้อเดียวคือมัน delay บ่อยมากเครื่อง delay บ่อยมากเวลาสกู๊ตแอร์เครื่อง delay บ่อยมากคนก็โวยวายคนก็ไม่ไว้วางใจนะเป้าหมายของสายการบิน low cost พยายามทำให้ ต้นทุนต่ำแล้วเครื่องสามารถบินได้ตรงตามกำหนดตัวต่อมาครับการกำหนดกลยุทธ์ของธุรกิจการบินจะต้องวางแผนให้มันสอดคล้องกับเป้าหมาย ดูซิว่าเฮ้ยกระบวนการกำหนดกลยุทธ์ขั้นตอนที่1เราต้องทำอะไรขั้นตอนที่2ทำอะไรแล้วกำหนดเป็นแผนปฏิบัติการเอา strategy เอากลยุทธ์มาก่อนและกลายเป็นแผนปฏิบัติการเดี๋ยวผมมีสไลด์หลังๆอธิบายให้ฟังตัวต่อมาเป็นการควบคุมครับแล้วก็ประเมินผลไล่ดูข้อแรกวิเคราะห์สถานการณ์ของธุรกิจการบินวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในอันแรกที่อยากให้ดูคือวิเคราะห์ภูมิหลังของธุรกิจการบินประเมินว่าไอ้ธุรกิจการบินที่เราทำอยู่หรือที่เราจะทำเนี่ยผู้บริหารมีความเชี่ยวชาญในเรื่องใดๆมาก่อนบ้างต้องการอะไรบ้างผมอธิบายเพิ่มเติมบอกบางกอกแอร์เวย์ เจ้าของเป็นคุณหมอทำโรงพยาบาลมาก่อน
บทที่ 10 บทที่ยัง
ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการบินเลยแต่เขาก็โดดมาทำธุรกิจการบินเพราะว่าลูกชายเขาจบนักบินมาแล้วก็มีลักษณะมีประวัติมีความคุ้นเคยกับเรื่องของสายการบินเรื่องของการ
บทที่สิบเลย ไปท้ายเลยอะบทที่10อ่ะ
ขับเครื่องบินก็เลยลองทำแล้วก็ลองจากธุรกิจเล็กๆนะค่อยๆขยายไป
อืม
นี่คือลักษณะนกแอร์ทำไมถึงไม่ค่อยประสบความสำเร็จทั้งๆที่มีการบินไทยมาหนุนหลังนะเพราะว่านกแอร์เป็นเอกชนที่ทำงานเหมือนกับการบินไทยเลยครับทำงานเหมือนรัฐวิสาหกิจบอกว่าแทนที่จะได้เงินสนับสนุนเต็มที่เหมือนภาครัฐ subsidize ไม่ได้มันต้องหาเลี้ยงด้วยตัวเองเวลาเอาผู้บริหารของการบินไทยที่เกษียณอายุแล้วมาประจำตำแหน่งในนกแอร์เขายังมีการบริหารจัดการเหมือนกับการบินไทยอยู่มันก็เลยประสบความสำเร็จได้ช้าหน่อยแต่ว่าเป็นสายการบินหนึ่งที่รุ่นพี่มีเด็กโลจิสติกเราไปทำเยอะทำงานเยอะมากนะแล้วก็ ไอตัว LGM316 เนี่ยรอบที่แล้วผมให้พี่แนนแล้วเป็น ground staff ของนกแอร์มาบรรยายให้ฟังพี่แนนก็บอกดีมากเลยดีแต่ตอนนี้พี่แนนเปลี่ยนงานแล้วมานั่งบ่นให้ผมฟังด้านหลังบอกโอ้ดีมากอาจารย์แต่ว่ามันไม่โต ถามว่าอยากจะกระโดดโตไปเป็นผู้จัดการ ไม่ได้ เงินเดือนขึ้น แต่ตำแหน่งอยู่เท่านี้โตไม่ได้อยากย้ายแผนกต้องลาออกแล้วก็สมัครใหม่โอนย้ายภายในไม่ได้อันนั้นเป็นปัญหาเหมือนกันนะเป็นระบบของเหมือนของการบินไทย นะครับวิเคราะห์ภูมิหลังก่อนว่าเจ้าของถนัดอะไรอยากทำอะไรเก่งในเรื่องของอะไรวันดูโกเจ้าของเปิดบ่อนนะวันดูโกเจ้าของเปิดบ่อนแล้วก็เอาเงินมาทำธุรกิจแต่แกทำธุรกิจท่องเที่ยวด้วยแกก็จัดทัวร์ท่องเที่ยวทำเป็นสายการบินแบบ full service แบบมีเส้นทางตารางบินที่แน่นอนไม่ได้ครับเจ๊งแต่พอทำ charter flight เนี่ยขายได้เพราะเน้นจับกลุ่มบริษัททัวร์นี่คือลักษณะเนาะวิเคราะห์ค่าพยากรณ์ต่างๆของธุรกิจการบินนะครับดูว่าอนาคตข้างหน้าโอกาสเติบโตเป็นยังไงบ้างต้องการแรงงานเป็นยังไงความต้องการเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นยังไงการแข่งขันเป็นยังไงวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอกครับดูเรื่องของโอกาสจากสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปสิ่งหนึ่งที่ผมเขียนเพิ่มไว้ให้อันแรกตัวนี้สำคัญครับเป็นตลาดที่คู่แข่งไม่สนใจตัวนี้ในภาษาการตลาดเราเรียกกันว่า Blue Ocean ครับเป็นน่านฟ้าสีน้ำเงินน่านฟ้าที่ยังไม่มีคนเข้าไปแข่งขันมีหลายสายการบินที่พยายามไปเจาะ ตลาดที่มันประหลาดประหลาดไปเจาะเมืองตอนประหลาดประหลาดที่ยังไม่ค่อยมีคนอยากไปแล้วก็ทำการโปรโมทเขาก็มีความเชื่อว่าถ้าเกิดสมมติสามารถไปเจาะตลาดได้ก่อนก็ประสบความสำเร็จแต่ว่าความเชื่อนี้ยังเป็นความเชื่ออยู่นะเราบอกว่าสินค้าที่เข้ามาสู่ ตลาดแต่ละพื้นที่ได้ก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จจริงๆก็ได้ผมยกตัวอย่างนิดนึงแล้วกันนอกเรื่องไม่เอาเรื่องของสายการบินเอาเรื่องน้ำยาล้างจานให้คุณเดาว่าน้ำยาล้างจานที่เข้ามาสู่ประเทศไทยเป็นเจ้าแรกคือยี่ห้ออะไรคุณรู้จักน้ำยาล้างจานยี่ห้ออะไรบ้าง ซันไลเรารู้จักซันไลแต่ว่าเข้ามาเมืองไทยแรกเจาะตลาดน้ำยาล้างจานสมัยก่อนเราใช้ผงซักฟอกล้างจานนะเอาผงซักฟอกมาขยี้เย่ไปเกิดฟองแล้วก็ล้างจานแล้วเขาบอกว่ามีสารตกค้างไม่ดีแย่ไลปอนเอฟก็เลยเข้ามาโปรโมทว่าเฮ้ยเนี่ยใช้น้ำยาล้างจานไลปอนเอฟนี่ไม่มีสารตกค้างตอนนี้ก็ยังโปรโมทว่าไม่มีสารตกค้างเพราะต้องการเปลี่ยนพฤติกรรมคนจากใช้ผงซักฟอกมาเป็นใช้น้ำยาล้างจานไลปอนเอฟเข้ามาแรกๆบอกว่าล้างผักยังได้เลยแต่คนไม่กล้าล้างฟองฟอดขนาดนั้นเนาะเราก็คงไม่กล้าล้างผักเหมือนกัน ก็บอกว่าไม่เอา <coughs> ล้างจาน ไลปอนเอฟก็เปลี่ยนพฤติกรรม ปรากฏว่าซันไลได้ส่วนแบ่งทางการตลาดเยอะที่สุด ไลปอนเอฟเป็นแบรนด์ลำดับ2ธุรกิจแบบนี้เหมือนกันบอกว่าตลาดที่คู่แข่งไม่สนใจ ในเมืองไทยแอร์เอเชียไม่ได้เป็นเจ้าแรกที่เปิด low cost นะครับเขามีสายการบินอื่นๆเปิด low cost มีสายการบินเอกชน ชื่อ Angel Air มาเปิด ธุรกิจการบินในประเทศแล้วทำราคาให้มันถูกกว่าการบินไทยเปิดได้2ปีเจ๊งภูเก็ตแอร์ การบินไทยบินไปภูเก็ตแพงใช่ไหมบอกตั๋วเครื่องบินบินไปภูเก็ตแพงกว่าบินไปสิงคโปร์อ่ะสมัยนั้นภูเก็ตแอร์เปิดเลยเปิดน่านฟ้าเสรีเอาภูเก็ตแอร์มาบินเอาเครื่องเก่ามาบินเจ๊งดูตลาดที่คู่แข่งไม่สนใจแล้วพยายามบริหารจัดการให้มันได้นะตลาดที่มีการแข่งขันต่ำแล้วก็ดูเรื่องของโอกาสในการเปลี่ยนนโยบายของภาครัฐภาครัฐมีการปรับเปลี่ยนนโยบายอะไรบ้าง อันที่2วิเคราะห์อุปสรรคจากสภาพแวดล้อมศึกษาถึงปัจจัยที่ส่งผลด้านลบต่ออุตสาหกรรมการบินครับมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นอุปสรรค นอกจากโอกาสแล้ววิเคราะห์อุปสรรคดูว่าเฮ้ยปัจจัยด้านลบมีอะไรบ้างสภาวะเศรษฐกิจไหมเรื่องของเครื่องบินตกไหมเรื่องของการก่อการร้ายหรือเปล่าหลังจากเกิด 911 เนี่ยเครื่องบินชนตึก World Trade อุตสาหกรรมการบินก็ซบเซาหลังจากมีข่าวเครื่องบินตกแต่ละพื้นที่อุตสาหกรรมการบินก็ลดลงซบเซาลดลง เนาะมีผลต่ออุตสาหกรรมการบินวันก่อนคุยกับเพื่อนบอกว่าเฮ้ยไปเที่ยวกันดีกว่า เดี๋ยวรอช่วงปิดเทอมสิ้นปีอยากจะไปไหนดีจองตั๋วเครื่องบินกันเพื่อนก็บอกว่าโหเพิ่งดูข่าว Lion Air เครื่องบินตกไม่กล้าไปแล้ว บอกมึงดูข่าวรถทัวร์ก่อนมีทุกวันเลยชนกันเนี่ยคนตายอ่ะตายเพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์เนี่ยเพียบ ไม่เห็นกลัวเลยขับรถกันสะบั้นหันแหลกบอกเครื่องบินนานๆตกทีก็บอกแต่มันเป็นข่าวใหญ่โตนะครับปัจจัยที่ส่งผลต่อด้านลบสภาพเศรษฐกิจแย่เศรษฐกิจไม่ดีนักท่องเที่ยวลดอุตสาหกรรมการบินลด Hamburger Crisis ครับวิกฤตเศรษฐกิจในอเมริกา ลามไปถึงเศรษฐกิจวิกฤตเศรษฐกิจของยุโรปส่งผลให้สายการบินในเอเชียหลายสายการบินประสบภาวะขาดทุนนะบางกอกแอร์เวย์ประสบภาวะขาดทุนเนื่องจาก target group ลูกค้าส่วนใหญ่ของเขาเป็นลูกค้าจากฝั่งยุโรปขนาดมันบินในประเทศนะแล้วบินในแถบนี้นะลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้ายุโรปแล้วพอนักท่องเที่ยวจากยุโรปมาเดินทางน้อยลงรายได้ก็ลดลงนโยบายภาครัฐต่างๆครับการปรับเปลี่ยน เอาแค่สนามบินสุวรรณภูมิจะสร้างอาคาร2ที่ตรงไหนเนี่ยเปลี่ยนมา 3-4 รอบแล้วเนี่ยนโยบายที่มันไม่นิ่งเนี่ยกลายเป็นปัญหาเหมือนกันดอนเมืองจะเอาไปทำอะไรเนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้เลย เปิดเป็น low cost และเปิด terminal 1 terminal 2และ terminal ที่เป็น domestic เดิมหรือ terminal ที่ 3 จะทำอะไร อาคารคลังสินค้าที่มันร้างอยู่จะทำอะไรไอ้ตัวนี้มันกลายเป็นนโยบายที่ไม่แน่นอนนะธุรกิจการบินก็เลยไม่มั่นใจ คนที่มาลงทุนก็เลยไม่มั่นใจ จริงๆแล้วนโยบายภาครัฐกลายเป็นปัจจัยหนึ่งเนาะเรามีบริษัทที่ซ่อมบำรุงอากาศยานหรือซ่อมเครื่องบินหลายบริษัทเลยครับอยากจะย้ายฐานจากสิงคโปร์มาอยู่ที่เมืองไทย สาเหตุที่เขาต้องการย้ายฐานจากสิงคโปร์มาอยู่ที่เมืองไทยเพราะเรื่องของค่าแรงบ้านเราค่าแรงต่ำกว่าเยอะ อัตราความรู้คนเรามีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้น เทคโนโลยีพัฒนาทันกันแล้ว ปัญหาที่เขาติดอย่างเดียวคือปัญหาเรื่องนโยบายภาครัฐรัฐบาลสมัยก่อนบอกว่าจะปลอดภาษี ลงมาเลยมาลงทุนปุ๊บเดี๋ยวยกเว้นภาษีให้ ตอนนี้บอกไม่ปลอดภาษีแล้วเก็บภาษีเหมือนเดิม ก็เลยปรับเปลี่ยนไปข่าวสารต่างๆมีปัญหาเหมือนกันกับธุรกิจการบิน ทีนี้มาดูเรื่องของความร่วมมือบ้างบอกว่าในธุรกิจการบินเรามีเรื่องของการสร้างความร่วมมือ ในการแข่งขันเหมือนกันนะ เขาบอกว่าธุรกิจการบินมีการแข่งขันมากขึ้นนะครับ มีเรื่องของการวางแผนในการสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันนะครับ แล้วก็การแข่งขันมากๆมันนำไปสู่สงครามราคา พอเกิด war price คุณภาพในธุรกิจการบินก็ต่ำลง หลายสายการบินก็เลยต้องการลดเรื่องของการแข่งขัน โดยสร้างความร่วมมือระหว่างสายการบินด้วยกันนะครับ บอกว่ากลยุทธ์ในการสร้างความร่วมมือระหว่างสายการบิน หรือว่าระหว่างบริษัทการบินแบ่งออกเป็น 4 กลยุทธ์ครับ อันแรกคือ strategic alliance นะ เป็นกลยุทธ์ที่ร่วมมือแบบพันธมิตรนะครับ collusion นะครับ joint venture แล้วก็ licensing arrangement เดี๋ยวผมอธิบายทีละตัวนะดูตัวแรกก่อน กลยุทธ์ความร่วมมือแบบพันธมิตรเนี่ยเป็นความร่วมมือกันระหว่างบริษัทสายการบิน ระหว่างสายการบิน 2 บริษัทขึ้นไปนะครับ มีการกำหนดเป้าหมายกำหนดวัตถุประสงค์ร่วมกัน แล้วก็มีเรื่องของการแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกันนะครับ ความร่วมมือของการทำ strategic alliance หรือความร่วมมือที่เป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์แบบนี้มันเริ่มต้นจากความร่วมมือในเรื่องของเทคโนโลยี ความรู้ความชำนาญ รวมถึงเรื่องของทรัพยากรต่างๆ ในเนื้อหาของผมผมให้แค่ทรัพยากรมนุษย์จริงๆ มีทรัพยากรที่มีมูลค่ามากที่สุดคือตัวเครื่องบินด้วยนะ มีความร่วมมือในเรื่องของการแลกเปลี่ยน ตัวอากาศยานหรือตัวเครื่องบินด้วย การบินไทยกับ ANA เคย ทำความร่วมมือ ตอนนี้เขายังเป็นความร่วมมือเป็น strategic alliance อยู่นะ แต่ว่าเขาเคยมีการแลกเปลี่ยนตัวเครื่องบิน ANA มีอยู่ช่วงนึงครับก็เอา Boeing 787 มาบิน แล้วเขาประสบปัญหาว่าตัว Boeing 787 ที่เขาเอามาบินเนี่ย มันเกิดไฟไหม้ มันมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งตัวเขาเรียกว่า General Power Unit GPU เนี่ย มันทำความร้อนสูงแล้วมันทำให้เกิดควันแล้วเกิดไฟไหม้ ANA ก็เลยหยุดบิน 787 ทั้ง fleet เลยแล้วให้ Boeing มานั่งปรับเปลี่ยนนั่ง รับประกันค่อยๆ เปลี่ยนตัว GPU ของเขาปรากฏว่าเครื่องบินมีไม่พอบิน การบินไทยที่เป็นพันธมิตรก็เลยใจดีครับ เอาเครื่องไปให้เขาเช่าบิน ไม่ได้ให้ยืมให้เช่าในราคาที่ถูก แล้วก็เป็นลักษณะของการบินที่เป็น flight ระหว่างกรุงเทพญี่ปุ่นเป็นหลัก เราก็เป็นลักษณะของการแลกเปลี่ยนใช้ทรัพยากรร่วมกัน แอร์เอเชียไม่ได้ทำ strategic alliance กับสายการบินอื่น แต่ Air Asia เขามีการทำ strategic alliance กับสายการบิน Air Asia ในประเทศต่างๆ Air Asia ในประเทศไทยชื่อว่าไทย Air Asia Air Asia ในญี่ปุ่นก็เรียกว่า Japan Air Asia อินโด Air Asia สิงคโปร์ Air Asia แล้วเวลาเขาบินไปตามประเทศต่างๆ ที่มี base ของ Air Asia ในประเทศนั้นๆเนี่ยก็ใช้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน Air Asia ของมาเลเซียของการบินไทยบิน flight เดียวกันนะครับ ใช้ flight ไม่ใช่ flight เดียวกัน บินเส้นทางเดียวกันแต่ใช้คนละ flight ใช้ AK กับ FD แล้วก็บินแต่ว่าเขาไม่ได้แข่งขันกันนะเขาแยก target group คนละกลุ่ม อันนี้เป็นลักษณะของความร่วมมือ ความร่วมมือเชิงพันธมิตรเน้นความร่วมมือในเรื่องของการขยายตลาด เวลาจะขยายตลาดไม่ได้ขยายของสายการบินของเราอย่างเดียวครับ ขยายทั้งกลุ่ม Star Alliance เวลาขยายตลาดทำร่วมกันทั้งกลุ่ม เวลากำหนดเส้นทางการบิน เวลาจะกำหนดให้สายการบินไหนบินไปจุดมุ่งหมายไหนทำร่วมกันทั้งกลุ่มนะครับลดความเสี่ยงโดยใช้การลงทุนร่วมกันอธิบายให้ฟังแล้วเนาะใช้เครื่องบินร่วมกันทำ code sharing code sharing คือการใช้เที่ยวบินร่วมกันนะ Collusion ครับเป็นกลยุทธ์ความร่วมมือแบบสมรู้ร่วมคิดนะครับเป็นความร่วมมือระหว่างธุรกิจการบิน 2 บริษัทขึ้นไป นะครับความร่วมมือแบบนี้เป็นความร่วมมือเพื่อมีวัตถุประสงค์ในการลดกำลังการผลิตการขนส่งทางอากาศคุณขีดเส้นใต้ไว้หน่อยลดกำลังการผลิตการขนส่งทางอากาศ Low cost airline ในบ้านเรามีกี่เจ้า เอาที่บินในดอนเมืองก็ได้ นกแอร์ แอร์เอเชีย ไลออนแอร์สามเจ้านี่เป็นสามเจ้าหลัก แต่คุณรู้ไหมเวลาไปดูหลังบ้านจริงๆเนี่ย แอร์เอเชียเขาเรื่องหางแดงกับที่สิงโตกับไทยแลนด์กับไทยแลนด์แอร์สองเจ้านี้เขาร่วมมือ เวลาคุยกันจริงๆก็บอกว่าไม่เราเป็นคู่แข่งแข่งขันกัน แต่อินโดกับมาเลเจ้าของสองกิจการเนี้ยรู้จักกัน แล้วเขาร่วมมือกันในการดำเนินธุรกิจ ในประเทศไทยนกแอร์ก็เลยเสียเปรียบมากที่สุด เพราะมันไม่สามารถร่วมมือกับใครได้ เวลาบินเขาจะสล็อตเขาเรียกอะไร เขาจะสลับช่วงเวลาการบินเพื่อให้แต่ละที่สามารถแข่งขันกันได้ สามารถ มีผู้โดยสารได้ ในขณะที่ ความร่วมมือตัวนี้ก็ไปแข่งขันกับสายการบินอีกเจ้า ไอ้ตัวนี้เป็น collusion เป็นความร่วมมือแบบสมรู้ร่วมคิด ข้อที่ 1 ผมเลยบอกว่ามันถูกใช้ในกรณีที่มีการแข่งขันแบบน้อยราย มีคู่แข่งน้อยอยู่ไม่กี่เจ้า สองเจ้ามารวมหัวกันเพื่อแข่งขันให้เจ้าอื่นๆหายไปจากตลาด การแข่งขันแบบนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อต้นทุนในการให้บริการของธุรกิจการบินที่เขาร่วมมือกัน มีต้นทุนที่ใกล้เคียงกัน ความร่วมมือแบบนี้จะนำไปสู่ในเรื่องของการเป็นผู้นำด้านราคาทำราคาให้มันต่ำทำไมถึงต้องทำราคาให้มันต่ำแล้วนำไปสู่สงครามราคา แล้วสงครามราคาก่อให้เกิดอะไรครับ สายการบินที่สายป่านน้อยๆ สายการบินที่มีเงินทุนน้อยๆ เงินทุนไม่พอก็อยู่ไม่ได้เจ๊ง ความร่วมมือกันตัวนี้จะถูกใช้เมื่ออุปสงค์ อุปสงค์คือความต้องการ ใช้เมื่ออุปสงค์มากกว่าอุปทานเสมอ ใช้เมื่อ demand มากกว่า supply ใช้เมื่อความต้องการใช้บริการของผู้โดยสารมีมากกว่าตัวสายการบิน ความร่วมมือแบบสมรู้ร่วมคิดอาจจะไม่ใช่แค่สายการบินกับสายการบินอย่างเดียวเนาะ อาจจะเป็นสายการบินกับธุรกิจอื่นๆด้วยก็ได้ เช่นเรื่องของโรงแรมที่พัก เรื่องของรถเช่าแบบนี้ครับ ให้เรื่องของสิทธิประโยชน์ด้วย